<laughs> เอายังเจ้าประกาศเข้า ได้ได้ได้อัน หอใจเข้าไม่ไม่สมัยก่อน <laughs> กำลังเฮ็ดนะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องวันทั้งนี้
อ่า อ่าเสียงจากแพทย์ฉลอง <laughs> สาธุ
อ่า มนมนมนสาธุสาธุ สาธุ
นี่แหละเพื่อนสหธรรมิกคนหนึ่งนี่เพื่อนผมอ่ะ นะ โอ้สาธุกันว่ะ นี่มาพอกันเห็นว่านี่ผู้หนึ่งที่นครพนมผู้หนึ่งที่พี่
มาพอกันอยู่ที่หลังน้ำงาน
ยังมาพอกันเสย
อันนครคือกันหั่นน่ะ
นะ ตะกี้
นครสวรรค์
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนครสวรรค์นี่
อันนั้นนครสวรรค์
แต่เราคนอีสานนำกันตะกี้ มาผู้หนึ่งนครพนม เมืองนครกัน เมืองนคร ก็ปูเมืองนครหนองฮีกัน
นครหนองฮี
<laughs> นครหนองฮี เยี่ยมยามถามข้าวได้ไปหอหนองฮี ถามหาเลยแพทย์ร้องอะไรเขาหัวเลย
ใจร้อยไปที่
นี่แพทย์ผู้เดียว
ไม่แค่ผู้เดียว
แพทย์ร้องแพทย์เลี้ยมแล้วกัน นี่แพทย์แพทย์คนที่สองอำเภอหนองฮีเนาะ นี่นี่ชนะที่นาฏ คนที่สาม
นายแพทย์ประจำสนามมวย
อ๋อหามนักมวยได้เนาะ ดื้อไปนั่นนี่หามนักมวยได้เนาะ แตกหน่อยแตกไรเบิ่งเอา แต่ว่าแต่ว่าไฟของแตกบอกเข้าเลยดิ
จับแพ้ <laughs>
มันเป็นตาตายเอาออก
อืม
เฮ็ดแน่สิแนวอยู่พะไง เป็นคนเนาะ
เฮ็ดแนวเนาะที่
เฮ็ดแน่อยู่นี่
ให้โหเด้
ตั้งแต่เสียหายคุ้ยเป็นเหรอ ไถหน้าเป็น เฮ็ดเป็นวัด
ผ่านเลยเด้อ
ต่อฟืนต่อไฟไม่ขึ้นไฟฟ้าแรงสูงนี่ไว้ เขาจะเงึดนะ บ่ดับไฟเนาะแต่มีเสียงมือป้องกันไฟได้หรอ สกุลไล่ยังต้องดีเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปเทิงเสาไฟคือสิพอหม้ออยู่
ฮะ หารับเหมาต่อไฟในบ้านไฟฟ้าเขาไม่นะดิ หารับเหมาแหละ ได้มากกำไรก็กินมัด <laughs> ได้สไลด์บ่เหลือ พาลูกน้องกินมัด เฮ็ดแนวสิแนวเด้ชีวิต จะเรียก จะเรียกกล้วยคนนั้น อยู่ไปอยู่มาเรียนหนังสือเนี่ยเขาให้เป็นนั่นเป็นนี่ไป ตะกี้ราชการเป็นไงเด้
เรื่องเห็นเป็นเจ้าเป็นนายสิ
อ่ะวัดวัดแต่ได้บ่สาม เป็นเลยเด้ กันจบภาษีได้เป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วเนาะ เขาเอารถนี่ ผู้แข่งอย่างยากเลย